นะครับในโอกาสอันดีนี้กับผม นายพงศักดิ์ นายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับสจ.สุพรก็ดี ท่านรองสิริกุลคำวงศ์ นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับชาวตำบลนางามที่นั่งอยู่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนรวยสุขภาพรวยเงินทอง นะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับร่ำร่ำรวยๆให้เป็นหนี้เป็นสินก็ให้เบิดหนี้เบิดสินกันทุกคนครับสวัสดีครับ